ยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำนะ senasaki นะ เป็นเคราตินเปลี่ยนสีผมนะ มี 5 สี มีสีชมพู สีเทา สีเขียว สีน้ำตาล และสีฟ้าเทานะ อันนี้ที่ยูทำคือสีฟ้าเทานะ แต่ว่าพื้นเดิมของยูเป็นสีฟ้าพาสเทลนมสดนะ เพราะฉะนั้นยูก็เลยเลือกสีเทาเพื่อเอามาเติมจากสีฟ้านมสดนะ ก็ให้เป็นสีฟ้าเทานะ ก็คืออันนี้นะก่อนที่ยูจะทำนะ ก็คือจะเป็นสีฟ้านมสดนะ ตอนนี้คือพอยูเพิ่มสีเทาเข้าไปนะ เดิมคือยูมีเม็ดสีสีฟ้าอยู่แล้วนะ ก็จะกลายเป็นฟ้าเทานะ <laughs> ก็จะเป็นสีฟ้าเทานะสำหรับของ senasaki นะ เป็นเคราตินบำรุงผม สามารถเปลี่ยนสีผมเป็นสีย้อมผม เป็นมาร์คเติมประกายสีผมนะ จะเห็นว่านะ ไม่ว่าเราแบบว่าต่อให้เราผมดำนะทุกคนคำว่ามาร์คเติมประกายสีผมนะ คือจริงอยู่ว่าเวลาอยู่ในที่มืดนะ ผมเราจะเป็นสีดำนะ แต่เมื่อไหร่ที่ไปสะท้อนกับแสงแดดหรือแสงไฟนะ ก็จะได้ตามสีที่เราแบบสระลงไปเลยนะสำหรับสีเคราตินนะ นอกจากบำรุงผมแล้วก็ยังย้อมสีผมได้นะ คือเป็นบำรุงพร้อมทำสีนะ ค่ะนี่ยูทดลองให้ดูเลยนะ ที่โคนผมของยูมีทั้งสีดำแล้วก็เป็นการฟอกสีระดับ 8 ระดับ 9 นะ แล้วก็ตรงปลายนะทุกคนคือเป็นสีพาสเทลคือสีสว่างอยู่แล้วนะ การที่เราจะเติมประกายสีผมยูใช้สีเทานะ จะเห็นว่าช่อนี้นะ คือเวลาที่ยูบอกแล้วว่าเวลาที่จะทำผมให้สีสว่างได้นะ แบบออกสีขาวสีเทานะ ต้องใช้สีม่วงนะ เวลาที่ผสมมาต้องดูแบบเป็นสีแบบออกน้ำเงินออกฟ้าออกม่วงๆนะ แล้วจะได้สีขาวนะ แต่อันนี้คือสีเทาจะเห็นว่าสองสีต่างกันเลยนะทุกคน คือช่อหนึ่งที่อยู่แบ่งช่อหนึ่งนะ มาเพื่อลงสีเทานะ แล้วก็ของ senasaki นี่นะ ควรใช้ตอนผมแห้งนะ สีจะติดชัดมากนะ จะเห็นว่าไม่ต้องผสมเพิ่มหรือว่าอะไรเลยนะ สามารถใช้เพียวๆได้เลย ที่สำคัญคือไม่ติดมือด้วยทุกคนสีไม่ติดมือ แต่ผมอะสีเม็ดสีอะเข้มข้น เม็ดสีคือแน่นมาก จะเห็นเลยนะว่าเวลาที่ทำไปนะสองสีคือแตกต่างกันเลยเห็นอย่างชัดเจนว่าทำไปแล้วสีติดนะทุกคนใช้แค่นิดเดียวนะ ลูดไปนะท้ายทั่วเส้นผมทิ้งไว้ 10-25 นาทีนะ ขึ้นอยู่กับสภาพของเส้นผมนะ ก็คือเราสามารถทำแบบเป็นไฮไลท์ได้นะ หรือว่าจะเติมทั้งหมดก็ได้นะ แต่ยูต้องการที่จะทำแบบประมาณเป็นไฮไลท์เพราะยูยังอยากจะให้แบบว่ามีสีขาวเหลืออยู่บ้างนะ เพราะว่าสีเทาค่อนข้างที่จะทำให้ผมเนี่ย drop ลงจากสีขาวมันกลายเป็นสีเทามันออกจะดำนิดนึงนะ แต่มันก็จะทำให้ผมมันไม่ดูสว่างเกินไปนะ ก็จะได้สีฟ้าเทานะทุกคน ซึ่งการใช้อันนี้นะ เป็นทั้งบำรุงแล้วก็ย้อมสีผมเป็นการเติมประกายผมนะ ก็จะเห็นว่าตรงสีที่ยูทำมานะ มันจะติดเหลืองๆแล้วนะ เวลาที่เราทำสีนะ พอผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งนะ เวลาเราสระผมไปเรื่อยๆผมมันจะติดเหลืองนะทุกคน อันนี้นะหลังทำเสร็จนะ จะเห็นว่าสีขาวนะ ปกติจะเป็นสีฟ้านมสดของยูมันจะออกขาวใช่ไหมอันนี้จะติดเทาเลยนะ ก็จะเป็นฟ้าเทานะ และที่โคนนะทุกคนจะเห็นว่าโคนผมอะสว่างขึ้น เดิมอะมันจะออกน้ำตาลเลยนะสำหรับสีฟ้านมสดที่ยูเคยลงนะพอเจอกับผมที่8ระดับ8หรือระดับ9นะโหสีมันจะเข้มเป็นสีน้ำตาลนะแต่พอมาเจอสีม่วงนะมาเจอสีม่วงหรือว่าสีเทานะเวลาเราทำสีเทาหรือสีขาวนะคือครีมมันจะกลายเป็นสีม่วงนะและมันจะทำให้ผมเป็นสีขาวหรือสีที่สว่างนะอันนี้ถ้าใช้เพียวๆนะทุกคนถ้าไม่มีพื้นผมสีฟ้าก็จะได้อันนี้เลยนะสำหรับสีเทานะเวลาที่เราฟอกสีผมแล้วแล้วลงสีเทาก็จะได้สีนี้นะหรืออาจจะแบบว่าอยากได้สีฟ้านะผสมกันระหว่างสีเทากับฟ้าเทานะก็จะได้เฉดสีแบบที่ยูทำเมื่อกี้นะวิธีการใช้คือใช้ง่ายมาก senasaki เคราตินบำรุงสีผมสีย้อมผมนะเป็นมาสก์เติมประกายผมนะช่วยบำรุงผมลดการซีดของสีที่เราทำนะบำรุงพร้อมทำสีแล้วก็ลดไรเหลืองไปในตัวนะ ช่วยล็อกสีผมขนาด 500 มิลนะขวดใหญ่มากนะเหมาะสำหรับผมที่ฟอกสีมาแล้วนะสีไม่ติดมือแล้วก็สีก็อยู่นานขึ้นนะบำรุงสีผมไม่ให้ซีดจางเร็ว